ตอนแรกว่านี่ว่าเอยาม,มนในพ่อปีกหนึ่งพี่น้องเอ้กินทามสนนีค่นอีกอรีอิ่มเนาะ Premises, và nhìn vào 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 đây nữa. nhìn vào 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 nhìn เอาพดโอ้โหนาโอ้ยตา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 เหนาเหงแท้ใส่น่อหมองก็เอจัจใส่เสร็จโอ้ยพอุ๊ปะ มันก็นาวเกินเฮ้ยเฮ้ยไปเี๋ยวย่างเอดะุันแตงสีไทยพี่น้องบางอีกเนาะเฮ้ยเราไอ้เราแห้งอีดิทนายมีไว่าอายุปานนีบบเบาะเอมาเลือกผลบ่อู้เลือกเขาเลือกเขาดิ ป่าไงถือกระปูกินได้แน่นอนนี่เลือดตะเลือดเตอร์นี่เพราะว่ากระปูกินหางกินหัวตัวใหญ่ไปเลยเนาะแล้วเลือดปี๋วะ ลุกระเกลียกกออก้ยกะ่้าเข็นประคองตายตัวหนึ่งโอ้ใส่ปลาเฮ้ปูปลาหน้าน้ำนี่ขั้วถือก็โต่ะ woh oh, oh dia tu you pi nak eh eh saya dah you pak Bây Giảm cân to Giảm cân to Uuuu Phi nọ Sóng Và đốt chưa nè Uuuu thử cái phùm mạnh đó phi nọ ơi Tự nhiên về biển nhục Bán nhục phi nọ Bây, để khó tổ kẹ nè nè Lại là phi ปลาดุกปลาดุกปลกปาดุกน่าอิว่ววะปลาดุกโอ้โหน่าบุีได้พี่น้องนี่นี่มันอีกแล้วมันอีกแล้ว どうしてだ Ừ, cửa ý ừ, ừ. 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 đi vào Ôi, khi tầm Còn này nhé Ê, ba, Ô Thế nào cũng Ô Nặng ngay nền cà sụt phía ngay

màu tóc, tóc nhà ngoại nghị โเปลือกพี่แองเลยนี่เาถืกนี่ Uso, kau tahu? Nih. U, dua, kau tahu? Perkering ke satu, perkering ke satu, no? Bersedah. Leon, kau tahu ke? เดี๋ยวสิพยายามวัดที่สองเนาะก็ถือว่าในไล่เติมอยู่พี่น้องแล้วเพี้ยนแล้วแหรงอยู่แล้วส่ออยู่โอ้โอ้ร้อนหมดแล้วฮะก็หนาวฮะก็บาดบาดมาสวยนะพี่น้องเลยโอ้หนาวแห้งแห้ง ngọn ngoài phù phù được cái gì xăm cằn được không ạ Xuôi đấy Điều nào Cái, xoay đấy, cái này. nào mà xuôi đấy thì cái nào mà xuôi phải thọ cắn Đi bó chị xóm Bảo nó chỉ màn như bó Hoàn thi xong là thi động đấy ความมะนาวไอ้ตอนมาแล้วฮะชื่อยู่ได้หนึ่งฮักก็อูยหนาวจนหอดกระดูกความมะนาวอีโพอีแม่หนาวเอ้ยอาบัดหอากู มูใสเขามาผัางเว้ยเอ้ยคือตื่นช่วยแถ้เจา้าอู้มาหน,น่อย่นเองประเขงิงน้ำบุกน่สำเก่านกสำเก่ากันนี่ชุดอไปไไปะพี่สิอรเฮ้ย bông người thì nào? Phải lúc. À, thôi. biết là bạn à. có được chút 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 Còn mà y cái bẹo đó phía nào đây Đây, để hoạt thượng cho hai Phía nào vừa lại lại sầm đấy Ui uh, Khuột náo rồi phía nào đây Một cái cụ nữa nó nghe. Một đẹp này chỉ cụ Không phải đòn nó cụ mà, Cụ đợi đâu à Nào nó cụ tới toàn Như đi, Bây giờ xin một cái cụ nó Không Mình đang thử được chứ Phang vâng và lẹn khăn một thử cái cụ Hồi gần khăn thử cả thầy cái đợi phía nào đây พ่อได้ฮะอยู่ฮะกินพ่อได้ไทยคลิปพี่น้องเบิองอะไก็บพ่อได้เนี่ยกินเนาะโอ้ยหนาวเสียงจนชิบเปียนบออหอนะโอ้เด็กผดพี่น้องเอ้ใส่ด็กผด

ส่วนได้มันสิตายเนาะมันถือตะขึ้นอยู่ผู้ฟูนใส่อยู่เกี๊ป่าหลุดไหลุพี่น้องเลยเห็นตะโคเห็นตะหัวเห็นตะข้อนางบ้านขาพามังมาแดงมาแดงมาเอเชีมายามอีกเนาะเพราะว่าถ้ามันถือนี่ก็ใส่ไปเรื่อยๆพี่น้องเลยถ้ามันมาถือเดือก็สิกุเนาะเอาเห็นอ่นี้พี่น้องเลย ไปคลิปนี้กระจิกคอหยุดใเพียงสามีแหละพี่น้องเอ้ยแกกัพอกันคลิปหน้าจะได้กับภากกดติดตามดักเบิงโฆษณาเบาเอ็นเลยอพี่น้องเอ้ยพอกันอีพีหนาหรือเปล่าหมดแลงหมดแล้วเนาะใช่ไหต่อไทยพี่น้องเบืองอีกมาหนีนาเอาเลยพี่น้องเอ้ยขอพักผ่อนจ็กไม่หนึ่งซะเนาะจ็กสามสี่ชั่วโมงสิบวันมีแหงหมดนอนเบืองไป No, I...